กลับมา เธอได้ไหม เธอกลับมา เธอได้ไหม
เข้าขากันสุดๆ ทั้งเรื่องดนตรีและเรื่องการตอบคำถามค่ะสองคนนะคะมิกกี้ชีวะดูโอคู่นี้เลยได้หัวเราะกันตลอดการสัมภาษณ์กับ Thaibunterng ThaiPBS ค่ะ เพราะว่าทั้งคู่คือเพื่อนซี้นะคะทำ YouTube ชื่อเดียวกับวงมาตั้งแต่ปี 2019 ด้วยอยากโปรโมทเพลงตัวเองนั่นแหละค่ะ แต่ว่าคอนเทนต์ด้านดนตรีเนี่ยกลับปังมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นคลิปยอดชมสูงสุด 700,000 ครั้ง ชื่อว่าเมื่อเพลงฮิปฮอปสมัยใหม่ไม่มีออโตจูนปล่อยในช่วงที่แรปเปอร์ไทยเนี่ยถูกถามแล้วค่ะว่าใช้ออโตจูนแทนการร้องสดเยอะไปหรือไม่ ยังมีคอนเทนต์อีกเพียบนะคะทำเพลงด้วยเสียงจากเกมสอนทฤษฎีดนตรีเบื้องต้น
ผมเล่น Minecraft จริงๆไม่ได้เพิ่งเปิดเล่นผมน่าจะได้
วิธีจูนเสียงให้เหมือนนักร้องดังอีกเยอะเลยค่ะ
เสียงแมงมุมมาเป็นเดือนละครั้งอันนั้นเพราะว่าไม่มีเวลาว่าง
จนศิลปินรุ่นน้องเนี่ยเคยเผยต่อหน้าเลยนะคะ ว่าได้แรงบันดาลใจการทำเพลงมาจากพี่ๆนี่แหละค่ะ
ที่ง่ายที่สุดเลยก็คือ
คลิปของช่อง I'm having a bad day ค่ะ บทบาทยูทูบเบอร์ที่เป็นแหล่งความรู้ให้คอดนตรีโดยไม่ได้ตั้งใจ มิกกี้ชีวะก็ภูมิใจแล้วค่ะ แต่ว่าต้องพักก่อน เพราะว่าวันนี้ทั้งคู่มีค่ายไมโครเวฟใต้สังกัดเทโร เพลงใหม่ก็เป็นซิงเกิลลำดับที่ 6 แล้วนะคะ ที่ออกกับค่าย ก็นับเป็นช่วงเวลาที่ได้ทำตามฝันที่แท้จริงค่ะ คือการเป็นศิลปินไม่ใช่ยูทูบเบอร์ค่ะ
เธอกลับมา เธอได้ไหม เธอกลับมา เธอได้ไหม
อ๋อมันเหนื่อยครับเอาตรงเลยครับหรือพี่ช่วยผมทำก็ได้นะ
เหนื่อย <laughs>
ก็หมายถึงว่าพวกผมมีงานทำกันด้วยครับก็เลยแบบค่อนข้างจะถ้าจะแบ่งเวลาทุกอย่างมันอาจจะเวอร์ไปนิดนึงครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับแล้วก็ทำงานประจำด้วย อืมใช่เพราะว่าสมัยก่อนด้านเพลงเราไม่ได้จริงจังมากขนาดนี้หมายถึงว่า
ใช่ครับ
เราก็ทำเล่นๆเสร็จแต่พอมันมีค่ายปุ๊บมันมีระบบค่อนข้างเยอะเราต้องทำตามนู่นนี่นั่นด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ครับที่พูดไปเมื่อกี้ว่าเพลงเยอะเกินก็เพราะเมื่อก่อนเวลาทำคอนเทนต์ก็มักจะทำเพลงครับ
ด้วยความเป็นศิลปิน ใช่ครับ
มันเลยกลายเป็นสมัยก่อนก็เพลงแบบเรื่อยๆอาทิตย์หนึ่งมีเพลงหนึ่ง
ใช่ทำวันเดียวเสร็จแล้วก็ลงเลยอะไรเงี้ยสมัยก่อนจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
อะไรอะไรอย่างนั้นนะครับก็เลยแบบเพลงเยอะมากครับนับยากครับอย่าลืมนะครับใครก็ตามที่นับให้ขึ้นเลย
ใช่ครับ เออขึ้นด้วยก็ดีนะครับ
<laughs> ขึ้นจำนวนเพลง
คอมเมนต์ด้วยก็ได้
เพราะผมอยากรู้
<laughs> ตอนแรกเรากะจะทำ YouTube เพื่อโปรโมทเพลงตัวเองนะตอนแรก
เรียกว่าเราทำเพลงตัวเองแล้วขายไม่ออกก็เลยทำคลิปเนี่ยครับ
ใช่
<laughs> แล้ว ใช่ครับเราก็เลยย้ายความถนัดมาอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ครับ อืมมาลองทำ YouTube แล้ว
แต่ตอนนี้เราก็ค่อนข้างจะโฟกัสกับการทำเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็หวังว่าแฟนคลับที่ติดตามจากตอนนั้นจะมาฟังเพลงเราบ้างอะไรประมาณนี้
ใช่
บางทียอดวิวเพลงน่ะบางทียอดวิวคอนเทนต์น่ะแซงเพลงนะ
ครับ
ใช่ก็มี
ก็ไม่มันปกติครับแล้วก็
ใช่ผมว่าปกติ
เราทำเพลงมันเป็น สมมติถ้าผมให้พี่ฟังเพลงอะไรก็ไม่รู้กับ <laughs> ดูคอนเทนต์ที่พี่สนใจอยู่แล้วคือ
อืม
มันก็ค่อนข้างจะมันเป็นธรรมชาติครับก็เลยเราก็ชิวๆอยู่แล้วเราแค่ทำเพลงเพราะเราชอบทำอะ
ใช่ใช่ อืมมันเหมือนเป็นคนละ
เอาจริง
Product กันเหมือนถ้าเพลงเป็นกาแฟ YouTube อาจจะเป็นน้ำเปล่าอะไรเงี้ยมันแบบมองคนละมุม
อ่า ใช้ได้อยู่นะคำ
น้ำเออเออแบบคนละ Product กันเลย
เทียบ เทียบใช้ได้อยู่นะเมื่อกี้
ปีคิดถึงใครหนึ่งคน คิดถึงเมื่อไร ก็ยังรู้สึกดี ไม่
ทางที่ถนัดของวงก็คือซินธ์ป๊อปค่ะ แล้วก็แต่งเนื้อร้องเพลงภาษาอังกฤษนะคะ หากระยะหลังก็พบค่ะว่าการทำเพลงภาษาไทยดูบ้างทำให้ได้อ้าแขนรับแฟนๆกลุ่มใหม่ค่ะ เพลงล่าสุดค่ะ Don't You Go จึงลองตลาดนะคะ ปล่อยทั้งเวอร์ชันภาษาไทยและอังกฤษพร้อมกันให้เลือกฟังไปเลยค่ะ
ที่แล้วลองทำภาษาไทยดู ทีนี้พอทำภาษาไทยมา
อืม
มันก็จะมีแฟนคลับส่วนหนึ่งที่แบบ
มันก็ work อีกแบบ
คิดถึงพวกนายเวลาทำอังกฤษจังเลย
เท่กว่าเท่กว่า
เท่กว่าเฮ้ยเพลงนี้แบบไม่โดนใจแต่ข้อดีคือเวอร์ชันภาษาไทยเราได้คนใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างเยอะ
อ่าอ่าใช่ครับ
ก็เลยแบบงั้นเพลงนี้ก็เลยคุยชีวะว่าถ้างั้นทำสองเวอร์ชันไปเลย ยอมเหนื่อยจะได้รู้ว่าสรุปแล้ว
อืม
ยังไงกันแน่
ใครชอบอันไหนเชิญเลย
เชิญเลยเชิญเลือกเรามี option ให้ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ประมาณนั้น
ใช่
เออกลายเป็นขยายตลาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ก็ช่วยครับเพราะ ใช่เพลงไทยค่อนข้างดึงคนใหม่ๆมาค่อนข้างเยอะ มีลูกครึ่งในวงด้วยแล้วก็
มันครึ่งอเมริกาครับไม่แล้วนี่ก็เรียนต่างประเทศมาเหมือนกันก็เลยแบบพอจะมีอังกฤษกันทั้งคู่ครับก็เลยใช้ให้เป็นประโยชน์
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นชีวะเช็ค grammar ครับ
<laughs> ผมคอยเนื้อเพลงมาผมค่อยดูที่หลังครับ ใช่ครับประมาณตรวจกันหน้างานแล้ว
ตรวจครับ เช็ค ยังภาษาไทยครับพี่
<laughs> ภาษาไทยก็ช่วยเช็คครับ
ภาษาไทยภาษาไทย
I'm having a bad day ค่ะ ชื่อวงเนี่ยฟังดูเหมือนเป็นวันร้ายๆนะคะ แต่ความหมายเขาตั้งใจตรงข้ามละค่ะ มิกกี้ชีวานิยามว่าถ้าคุณเจออะไรที่มันแย่แค่มาเจอเราก็จะรับความสนุกกลับไป เรียกได้ว่าเป็นการทำงานแบบขั้วตรงข้ามนะคะ คือมีเนื้อเพลงเศร้าก็จริง แต่ว่าองค์รวมของเพลงเนี่ยสนุกสนานลายเซ็นของเพื่อนซีศิลปินที่เขามีฝันเดียวกันค่ะ